สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่ตีจะทำการแยกหน่อต้นถุงเงินถุงทองค่ะ คือพี่ตีได้มาก็ได้มาลองเลี้ยง ไว้ก็ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ เขาก็จะมีหน่อให้พี่ตีอยู่ประมาณ 4 หน่อนะคะ ซึ่งพี่ตีได้ทำการเตรียมกระถางไว้แล้วนะคะ ถุงเงินถุงทองหลายคนก็อาจจะรู้จักดีนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ถุงเงินถุงทองนี้นะคะ เขาเป็น ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สำคัญก็คือ มีความเชื่อนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าใครปลูกไว้นะคะ เป็นการเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ถุงเงินถุงทองเป็น ไม้มงคลประจำคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ซึ่งพี่ตีก็เกิดวันพฤหัสพอดีนะคะ ถ้าใครเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะ เขาก็จะแตกหน่อนะคะ แล้วก็ต้นอุดมสมบูรณ์สวยงามนะคะ และที่สำคัญก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับไล่นะคะ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัปมงคลนะคะ ออกไปนะคะ และก็จะช่วยเรียกทรัพย์นะคะ สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาหาที่ตัวเรานะคะ แล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ ในเรื่องของการ ถ้าใครนะคะสามารถปลูกไว้เนี่ยก็ ปลูกในบริเวณบ้านในอาคารก็ได้นะคะ เป็นพืชที่ชอบในความของ ชุ่มน้ำหน่อยนะคะ เขาจะชอบน้ำนะคะ เพราะว่าต้นของเขาเนี่ยเขาจะเป็นลำต้นของเขาเขาจะอิ่มน้ำเป็นพืชที่อิ่มน้ำนะคะ ก็ในเรื่องของการให้น้ำเนี่ยก็ควรที่จะให้เขา ไม่ให้ขาดเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยต้องมีสักครั้งหนึ่งนะคะ ในการให้น้ำนะคะ เพราะว่า ถ้าขาดน้ำเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็ไม่สมบูรณ์ในเรื่องของการออกใบให้ลายที่สวยได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ตีมาทำการแยกหน่อกันเลยดีกว่านะคะ กระถางนี้พี่ตีได้มาเป็นถุงนะ ถุงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ10 นิ้วนะคะ เป็นถุงใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็พี่ตีก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็ แตกหน่อให้นะคะ แล้วก็ถ้าพี่ตีปล่อยทิ้งไว้เยอะกว่านี้ เดี๋ยว กลัวเขาจะแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเท่าที่เห็นนี่คือรากเยอะมากๆนะคะ ค่ะในกระถางนี้นะคะ ก่อนที่พี่ตีจะทำการแยกหน่อนะ พี่ตีได้เตรียมดินไว้แล้วนะคะ ดินก็จะเป็นดิน ใต้ต้นจามจุรีค่ะแล้วก็มีส่วนผสมของมูลไส้เดือนนะคะแล้วก็จะมีด้านล่างสุดนะคะพี่ตีใช้กากมะพร้าวนะคะที่สับแช่น้ำแล้วนะคะประมาณ3วันนะคะพี่ตีใช้รอง ด้านล่างนะคะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำจะได้ช่วยในเรื่องของการระบายได้ดีนะคะไม่ท่วมขังมากจนเกินไปนะคะค่ะหลังจากที่พี่ตีเตรียมไว้ทั้งหมดอยู่ประมาณ3กระถางนะคะอันนี้เป็นต้นเล็กนะพี่ตีได้มาจากเพื่อนนะคะเขาให้มาพี่ตีก็เลยลองเลี้ยงดูตอนที่ได้มาเนี่ย ต้นเขาเล็กก็จริงแต่ว่าใบเขาแบบเหลืองๆซีดๆนะคะเหมือนเขาจะตายแล้วนะคะพี่ตีก็เลยเอามาเลี้ยงดูเขาใหม่นะคะโดยให้ปุ๋ยนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการรดน้ำพี่ตีก็จะไม่ขาดนะคะดูเขาฟื้นตัวขึ้นมาใหม่แล้วนะคะและอีกหน่อยเขาก็จะค่อยๆโตให้นะคะค่ะในกระถางใหญ่นะคะพี่ตีจะทำการแยก หน่อกันเลยนะคะวันนี้นะคะซึ่งการแยกหน่อพี่ตีก็จะเตรียมอุปกรณ์ก็คือง่ายๆเลยนะคะแบบบ้านๆเลยนะคะก็จะมีมีดด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกียงนะคะซึ่งเป็นอันเล็กนะคะพี่ตีจะเอามาเป็นอุปกรณ์ช่วยนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะเผื่อได้ใช้นะคะก็คือเป็นมีดแกะสลักปลายแหลมนะคะ ค่ะ เริ่มแรกพี่ตีก็จะ พี่ตีได้มาเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ใส่ดินอะไรมากนะเป็นดินธรรมดาเลยค่ะดูรากเยอะมากนะคะเพราะว่าพี่ตีได้มาเร่งให้ปุ๋ยกับเขานะคะปุ๋ยที่เขาชอบเนี่ย ถ้าอยากให้โตเร็วเนี่ยแนะนำนะถ้าเป็นถุงเงินถุงทองเนี่ยพี่ตีจะใช้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยชนิดนี้ค่ะออสโมคัสนะคะซึ่งพี่ตีก็จะเป็นสูตรเสมอนะคะ13 13 13ซึ่งพี่ตีก็ซื้อมาไว้นะคะ ค่ะก็ช่วยในเรื่องของการให้ปุ๋ยเขาเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็นอกนั้นพี่ตีก็จะใช้ ปุ๋ยขี้วัวนะคะใช้ ในการให้ปุ๋ยเขาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีไม่ยอมรดน้ำให้กับเขาเพราะว่า พี่ตีต้องการให้ดินไม่ต้องแบบมีความชื้นแฉะมากนะคะ ดูสิคะรากเยอะมาก นี่ค่ะ คือเขาอยากจะลงดินลงกระถางแล้วอะแต่ว่าวันนี้พี่ตีก็จะมีแบ่งเอาไปปลูกลงดินจริงๆที่โคกหนองนาด้วยนะคะเพราะว่าอยากจะให้เขาแตกหน่อเร็วนะคะก็จะมีแบ่งเลี้ยงในกระถางด้วยนะคะ ดูจะแยกง่ายหรือเปล่าเพราะว่าดินที่เขาปลูก ที่ พี่ตีได้มาเนี่ยดินที่เขาคนก่อนนะคะเขาให้เป็นดินธรรมดาเลยนะคะ ก็ดูแข็งอยู่เหมือนกันนะแต่เขาก็ยังโตให้เพราะว่าพี่ตีได้ทำการให้ปุ๋ยกับเขานะคะ การดูแลจริงๆแล้วดูแลไม่ยากนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการให้ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ให้น้ำแค่นั้นเองนะคะ ถุงเงินถุงทองจริงๆแล้วเขาชอบแสงแดดนะคะ เขาชอบแสงนะคะ เพราะว่าถ้าเขาได้อยู่ในร่มตลอดไปเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ นี่พี่ตีก็คือนำมาตั้งให้เขาโดนแดดนะคะ โดนแดดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าให้ขาดเลยเรื่องของการให้น้ำ เพราะว่าในช่วงที่เขาโดนแดดเนี่ย เขาก็ต้องการ คลายน้ำด้วยนะคะ ต้องการน้ำในการ บำรุงต้นเขาเองนะคะ รากเยอะมากเลยนะคะเนี่ยขนาดดินธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นดินปรุงนะ อย่างของพี่ตีเนี่ยจะเน้น ดินที่อยู่ใต้ต้นจามจุรีอะค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีความละเอียดแล้วก็มีธาตุอาหาร พวกเศษใบไม้เศษไม้ที่ทับถมกันอยู่นะคะ เยอะมากๆนะคะ เขาจะมีธาตุของไนโตรเจนที่สูงนะคะ ในเรื่องของการปลูกพืชแต่ละอย่างเนี่ยพี่ตีก็จะใช้ เพราะว่า หาง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อด้วยนะคะ ที่บ้านพี่ตีมีเยอะนะคะ พี่ตีว่ามันน่าจะ ใช้อันใหญ่พี่ตีซื้อมาไว้ คือ มันน่าจะง่ายในการผ่า แยก ถ้าดินร่วนซุยเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อให้เยอะมากกว่านี้นะคะเนี่ยพี่ตีเชื่อนะ เพราะว่านี่คือดินเขาแน่นเขาก็เลย เรื่องของการแยก แตกหน่อเนี่ยมันอาจจะแตก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัดเหมือนเค้กเลย นี่ค่ะ โหยรากเยอะมากๆนะคะ ตรงแค่ต้นตรงนี้เขาก็มีรากเยอะอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังไงก็รอดนะคะ ยาก รากเยอะมากๆนะคะ แล้วก็พี่ตีก็จะทยอยใส่ลงในกระถางไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเพิ่มดินอีกนิดหน่อย ใส่ในกระถางไว้ก่อนนะคะ รากเยอะมากๆ ตีว่าจะ แบ่งไปปลูกที่โคกหนองนาด้วยดีกว่านะคะ รากเยอะมาก อันนี้พี่ตีก็ขอแยกหน่ออีก หน่อหนึ่งแล้วกัน นี่ ได้2ต้น เดี๋ยวพี่ตีต้องเพิ่มดินอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ รากเยอะมากๆเลยนะคะ พี่ตีจะขอย้าย กระถางเล็กใส่ไปด้วยดีกว่า เพราะว่าอันนี้คือเพื่อนให้มาค่ะ อันนี้ก็ส่วนผสมของเขาก็จะมีแกลบนะคะ รากเยอะเหมือนกันนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ก็สูตรที่พี่ตีดูแลเนี่ยเขาก็สามารถออกรากให้นะคะ แล้วอีกหน่อยเขาก็จะโตให้กับเราเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ แตกหน่อให้นะคะ ค่ะก็ได้ทั้งหมด4กระถางเลยนะคะ ส่วนถุงนี้นะคะพี่ตีจะยกไปปลูกลงดินนะคะ ที่โคกหนองนานะคะ ค่ะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ถ้าเขาใบใหญ่เนี่ยเขาก็จะค่อยๆห่อหุ้ม ให้พี่ตีนะคะ ห่อหุ้มลงมาก็จะมีถุงอยู่ ตรงท้ายๆนี้นะคะ เป็นถุงเล็กๆนะคะ เขาจะน่ารักมากนะคะ ใบของเขาก็จะมีความเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีความด่างเป็นสีขาวนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะมีออกเป็นเหลืองๆก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะออกเป็นสีขาวนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็มาแยกหน่อถุงเงินถุงทองให้ดูนะคะ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของถุงเงินถุงทองนะคะ ถ้าใครปลูกไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้ความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ปลูกแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ สามารถเรียกทรัพย์ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการ ใครที่ชอบปลูกแล้วก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ